ในโลกที่เต็มไปด้วยความเชื่อและอคติ บางครั้งสิ่งที่เราเคยได้ยินมาอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไป วันนี้เรื่องราวจะพาไปพบกับสุนัขจิ้งจอกน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าไฟฟ้า ผู้ที่ต้องเผชิญกับการถูกตัดสินจากคำเล่าลือเก่าแก่ ไฟฟ้าจะพิสูจน์ให้เห็นว่าการกระทำนั้นสำคัญกว่าคำพูด และมิตรภาพที่แท้จริงสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเราเปิดใจยอมรับผู้อื่น จะเข้าใจคุณค่าของการไม่ตัดสินผู้อื่นจากภายนอก ความกล้าที่จะเชื่อใจ และพลังมิตรภาพที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ การละครั้งหนึ่ง ในป่าลึกเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง มีสุนัขจิ้งจอกน้อย ชื่อว่าไฟฟ้า เขามีขนสีส้มสดใสเหมือนเปลวไฟ และดวงตาสีฟ้าใสแวววาว ไฟฟ้าเป็นสุนัขจิ้งจอกที่ซุกซนและชอบการผจญภัยเป็นอย่างมาก แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเขาไม่มีเพื่อนเลย ทุกครั้งที่ไฟฟ้าพยายามเข้าไปเล่นกับสัตว์ตัวอื่นๆในป่า พวกเขามักจะวิ่งหนี เพราะทุกคนเชื่อในตำนานเก่าแก่ที่ว่าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ไม่มีใครควรไว้ใจ ทำไมไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับฉันนะ ไฟฟ้าถอนหายใจ ขณะนั่งอยู่ริมลำธาร มองเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำใส ฉันไม่เคยทำร้ายใครเลยสักครั้ง แต่ทุกคนก็ยังกลัวฉัน เสียงน้ำไหลและเสียงของนก เป็นเพื่อนเดียวของไฟฟ้าในยามเหงา เขาพยายามพิสูจน์ตัวเองหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครให้โอกาสเขาเลย อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ไฟฟ้ากำลังเดินเล่นในป่า เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างตื่นตระหนัก ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครได้ยินฉันไหม ไฟฟ้ารีบวิ่งตามเสียงไป และพบกระต่ายน้อยสีขาว ชื่อปุยนุ่น ติดอยู่ในหลุมโคลนลึก ปุยนุ่นกำลังจมลงอย่างช้าๆ และไม่สามารถปีนออกมาได้ อย่ากลัวเลยนะ ฉันจะช่วยเธอเอง ไฟฟ้าตะโกนออกไป พลางกับมองหาทางช่วยเหลือ แต่เมื่อปุยนุ่นเห็นว่าผู้มาช่วยเป็นสุนัขจิ้งจอก เธอก็ยิ่งตกใจมากขึ้น ดวงตากลมโตของเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว อย่าเข้ามานะ ฉันรู้ว่าพวกสุนัขจิ้งจอกชอบหลอกลวง คุณคงอยากให้ฉันจมโคลนและเอาฉันไปกินใช่ไหม ปุยนุ่นร้องด้วยความกลัว พยายามดิ้นรนจนยิ่งทำให้ตัวเองจมลงในโคลนเร็วขึ้น ไฟฟ้ารู้สึกเสียใจ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ ฉันไม่ได้อยากทำร้ายเธอนะ ฉันแค่อยากช่วยเธอจริงๆ ถ้าเธอไม่เชื่อใจฉัน เธอก็จะติดอยู่ในนั้นตลอดไป โคลนกำลังดูดเธอลงไปเรื่อยๆนะ ปุยนุ่นมองดูสถานการณ์ของตัวเอง โคลนเย็นเหนียวกำลังดูดเธอลงไปถึงหน้าอกแล้วตอนนี้ ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจ ตกลง ช่วยฉันด้วย แต่อย่าทำอะไรฉันนะ ไฟฟ้ามองหารอบๆ และพบกิ่งไม้ยาวแข็งแรง เขาคาบกิ่งไม้นั้นมา และเอากิ่งไม้นั้นยื่นไปที่ปุยนุ่น จับให้แน่นนะ เขาบอกกับปุยนุ่นแบบนั้น ปุยนุ่นจับกิ่งไม้ไว้แน่น และไฟฟ้าก็ค่อยๆออกแรงดึงอย่างระมัดระวัง ค่อยๆดึงช้าๆ จนในที่สุด ปุยนุ่นก็หลุดพ้นจากหลุมโคลน เธอล้มลงบนพื้นหญ้า ตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนสีน้ำตาล แต่ตอนนี้ปุยนุ่นปลอดภัยแล้ว ขอบคุณนะ ปุยนุ่นพูดอย่างประหม่า พยายามปัดโคลนออกจากขนสีขาวของเธอ ฉัน ฉันขอโทษที่ไม่เชื่อใจคุณ ไฟฟ้ายิ้มและตอบปุยนุ่นกลับว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันชื่อไฟฟ้านะ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อปุยนุ่น กระต่ายน้อยตอบ ฉันไม่ควรตัดสินคุณจากเรื่องเล่าที่ฉันเคยได้ยินมา คุณใจดีจริงๆ เธอเปียกและเปอะโคลนไปหมดแล้ว ไฟฟ้าสังเกตเห็น มาสิ ฉันรู้จักที่ที่มีน้ำใสสะอาด ให้เธอชำระล้างตัวนะ ไฟฟ้าพาปุยนุ่นไปที่น้ำตกเล็กๆ ซ่อนอยู่ในป่า ที่นั่น ปุยนุ่นสามารถล้างโคลนออกจากตัวเองได้ หลังจากนั้น พวกเขาก็นั่งคุยกันที่ริมน้ำตก คุณอยู่ในป่านี้มานานแค่ไหนแล้ว ปุยนุ่นถาม ก็ตั้งแต่เกิด แต่ฉันไม่เคยมีเพื่อนเลยนะ ทุกคนกลัวฉัน เพราะฉันเป็นสุนัขจิ้งจอก ปุยนุ่นรู้สึกเสียใจ ฉันขอโทษนะ ที่พวกเราตัดสินคุณผิดไป คุณช่วยฉันทั้งที่ฉันไม่เชื่อใจคุณเลย นั่นแสดงว่าคุณมีจิตใจที่ดีมากๆ คุณช่วยฉันเดินกลับบ้านได้ไหม ฉันกลัวว่าจะเจออันตรายอีก ไฟฟ้ายินดีและตกลง เขาพาปุยนุ่นกลับไปยังหมู่บ้านกระต่าย แต่เมื่อพวกเขามาถึง กระต่ายตัวอื่นๆ ก็ตกใจกลัวที่เห็นสุนัขจิ้งจอก ระวัง มีสุนัขจิ้งจอก กระต่ายตัวหนึ่งตะโกน อย่าไม่ต้องกลัว ปุยนุ่นรีบยื่นมือออกไปห้าม เขาชื่อไฟฟ้า และเขาช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันติดอยู่ในหลุมโคลน และเขาก็ช่วยชีวิตฉันออกมา เขาไม่เหมือนกับที่พวกเราคิด กระต่ายทั้งหลายมองหน้ากันอย่างสงสัย ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อดีหรือไม่ แต่หัวหน้ากระต่ายชราก้าวออกมาพร้อมมองสำรวจไปที่ไฟฟ้า จริงเหรอ ที่เจ้าช่วยปุยนุ่นของเรา หัวหน้ากระต่ายถาม ใช่ครับ ไฟฟ้าตอบกลับอย่างสุภาพ ผมแค่ทำในสิ่งที่ใครก็น่าจะทำ เมื่อเห็นคนอื่นต้องการความช่วยเหลือ หัวหน้ากระต่ายพยักหน้าอย่างช้าๆ บางทีพวกเราอาจจะตัดสินสุนัขจิ้งจอกผิดไป ขอบคุณที่ช่วยปุยนุ่นของเรา นับจากวันนั้น ปุยนุ่นและไฟฟ้าก็กลายเป็นเพื่อนกัน ปุยนุ่นพยายามเล่าให้เพื่อนๆกระต่ายฟังว่า สุนัขจิ้งจอกช่วยชีวิตเธอเอาไว้ และเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆ แต่หลายตัวยังคงมีความกังวลและห่างเหินกับไฟฟ้า แต่ไฟฟ้าก็เข้าใจ เขารู้ว่าต้องใช้เวลาเพื่อเปลี่ยนความคิดของคนอื่น แต่อย่างน้อยเขาก็มีปุยนุ่นเป็นเพื่อนแล้ว แต่อยู่มาวันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นในป่า ไฟไหม้ป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว เนื่องจากฟ้าผ่า เปลวไฟสีแดงและควันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า สัตว์ทั้งหลายวิ่งหนีกันอย่างตื่นตระหนก ไฟฟ้าได้กลิ่นควันและเห็นเปลวไฟจากระยะไกล เขารีบวิ่งไปหาปุยนุ่นทันที เมื่อมาถึงที่หมู่บ้านกระต่าย เขาพบว่าไฟกำลังลุกลามเข้ามาใกล้ และกระต่ายทั้งหลายกำลังวิ่งวุ่นด้วยความตื่นตระหนก ปุยนุ่น เธออยู่ไหน ไฟฟ้าตะโกนท่ามกลางความวุ่นวาย ไฟฟ้า ปุยนุ่นวิ่งมาหาเขาด้วยความร้อนรน ช่วยด้วย หมู่บ้านของเรากำลังถูกไฟล้อม ลูกกระต่ายหลายตัวยังติดอยู่ในโพรงทางฝั่งตะวันออก และไม่มีใครกล้าไปช่วยพวกเขา เพราะไฟกำลังลุกไหม้หนักที่นั่น ไฟฟ้าไม่รอช้า พาฉันไปที่นั่นเร็ว พวกเขาวิ่งไปยังโพรงฝั่งตะวันออกของหมู่บ้าน ที่นั่นมีลูกกระต่ายห้าตัวกำลังร้องไห้ด้วยความกลัวและติดอยู่ในโพรง เพราะทางออกถูกกิ่งไม้ที่ไฟไหม้ล้มทับอยู่ อยู่ข้างหลังนะ ไฟฟ้าบอกปุยนุ่น ก่อนจะวิ่งฝ่าควันเข้าไป และใช้ปากและเท้า พยายามดึงกิ่งไม้ออก แม้จะรู้สึกร้อนและแสบตาจากควัน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ จนในที่สุด เขาก็สามารถเปิดทางให้ลูกกระต่ายวิ่งออกมาได้ เร็วเข้า ตามฉันมา ไฟฟ้า ตะโกน ฉันรู้จักทางลับที่ปลอดภัย เมื่อพวกเขาพาลูกกระต่ายกลับมาที่จุดรวมพล กระต่ายพ่อแม่ต่างดีใจที่ได้พบลูกของตนปลอดภัยดี แต่ยังมีอีกหลายตัวที่ยังหาทางออกไม่ได้ หัวหน้ากระต่ายพูดด้วยความกังวล ไฟกำลังล้อมพวกเราไว้ ไฟฟ้าคิดอย่างรวดเร็ว ฉันรู้จักอุโมงค์เก่าใต้ดินที่จะพาพวกเราออกไปสู่อีกด้านหนึ่งของป่า ซึ่งไฟยังไปไม่ถึงนะตอนนี้ กระต่ายทั้งหลายยังคงลังเลที่จะเชื่อสุนัขจิ้งจอก แต่ปุยนุ่นก้าวออกมายืนข้างหน้าไฟฟ้า เชื่อใจเขาเถอะ ปุยนุ่นพูดเสียงดัง เขาช่วยชีวิตฉันมาแล้ว และเพิ่งช่วยชีวิตลูกกระต่ายอีกห้าตัว เขาไม่เหมือนกับในตำนานที่เราเคยได้ยินมา ถ้าพวกเราไม่ไปตอนนี้ เราจะติดอยู่ที่นี่และถูกไฟไหม้ ด้วยความไว้ใจของปุยนุ่นและสถานการณ์บังคับ กระต่ายทั้งหลายจึงตัดสินใจตามไฟฟ้าไป สุนัขจิ้งจอกนำพวกเขาไปยังโพรงเก่า ซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเป็นทางเข้าสู่อุโมงค์ใต้ดินที่เขาเคยค้นพบระหว่างการผจญภัย เข้าไปทางนี้ เร็วเข้า ไฟฟ้าบอก กระต่ายทั้งหลาย รวมทั้งสัตว์อื่นๆ ที่หนีมาด้วยกัน ทยอยมุดเข้าไปในอุโมงค์ ไฟฟ้าคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจทุกตัว ให้แน่ใจว่าไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อุโมงค์มืดและแคบมาก แต่ไฟฟ้านำทางอย่างมั่นใจ บางครั้งเขาต้องขุดเพื่อทำทางให้กว้างขึ้นสำหรับสัตว์ตัวใหญ่ จนในที่สุด หลังจากเดินทางใต้ดินอันยาวนาน แสงสว่างก็ปรากฏขึ้นที่ปลายอุโมงค์ พวกเขาออกมาอีกฟากหนึ่งของป่า ซึ่งปลอดภัยจากไฟป่า ทุกตัวโล่งใจและดีใจที่รอดชีวิตมาได้ ขอบคุณมาก นายช่วยชีวิตพวกเราไว้ทั้งหมด หัวหน้ากระต่ายกล่าวขอบคุณไฟฟ้าอย่างจริงใจ ดวงตาของเขาเปียกชื้นไปด้วยน้ำตาแห่งความปลาบปลื้ม เราขอโทษที่เคยตัดสินนายผิดไป เราเชื่อในตำนานเก่าแก่โดยไม่ได้เปิดใจเลย และสัตว์อื่นๆก็พากันพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขารู้สึกละอายที่เคยปฏิเสธไฟฟ้ามาตลอด ข่าวการช่วยเหลือของไฟฟ้าแพร่กระจายไปทั่วทั้งป่า สัตว์ทั้งหลายเริ่มมองสุนัขจิ้งจอกในแง่มุมใหม่ พวกเขาเรียนรู้ว่าไม่ควรตัดสินใจใครจากเผ่าพันธุ์หรือเรื่องเล่า แต่ควรให้โอกาสทุกคนได้แสดงตัวตนที่แท้จริง เมื่อไฟดับลงและป่าเริ่มฟื้นตัว สัตว์ทั้งหลายก็เริ่มกลับมาสร้างบ้านใหม่ ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้แบ่งแยกไฟฟ้าอีกต่อไป แต่ต้อนรับเขาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน สัตว์ทั้งหลายจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อขอบคุณไฟฟ้า และยกให้เขาเป็นวีรบุรุษของป่า ตั้งแต่นี้ต่อไป เราจะไม่ตัดสินใจใครจากเผ่าพันธุ์หรือคำเล่าลืออีกแล้ว แต่เราจะตัดสินจากการกระทำและหัวใจของพวกเขา เพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไฟฟ้ายืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนใหม่มากมาย เขารู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิต ปุยนุ่นยืนอยู่ข้างๆเขา พร้อมรอยยิ้ม เห็นไหม บางครั้งก็ต้องมีใครสักคนที่กล้าที่จะเชื่อใจก่อน เพื่อให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ปุยนุ่นพูดกับไฟฟ้า ไฟฟ้าพยักหน้าอย่างเข้าใจ และตั้งแต่นั้นมา ในป่าลึกแห่งนี้ ก็ไม่มีใครถูกตัดสินจากภายนอกอีกต่อไป แต่ทุกคนให้โอกาสซึ่งกันและกัน และมิตรภาพที่แท้จริงก็เบ่งบานท่ามกลางผืนป่าอันเขียวขจี